สวัสดีครับผมน้องปลาวาฬชอบรีวิววันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการเลือกแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่เก่านะครับเราเอาไป turn แบตเตอรี่เก่านะครับที่ร้านแบตเตอรี่นะครับเพื่อเอามาใช้ในงานโซลาร์เซลล์นะครับถามว่าแบตเตอรี่ของเพื่อนๆนะครับ ลูกไหนนะครับที่มันเสียแล้วนะครับไม่เก็บไฟนะครับเราสามารถเอาไปเปลี่ยนได้ที่ร้านนะครับ ทางร้านเขาก็จะคิดค่าเปลี่ยนนะครับ100ถึง200 บาทนะครับแล้วแต่ร้านค้าของแบตเตอรี่นะครับว่าจะคิดเราเท่าไหร่นะครับอันนี้ผมทำการเปลี่ยนมา2ลูกนะครับ สำหรับวิธีการเลือกนะครับก็ง่ายๆนะครับแล้วก็ดูนะครับ โดยเราจะใช้นี่นะครับเครื่องวัดค่า CCA นะครับ เครื่องวัดค่า CCA นะครับ ผมก็อธิบายก่อนแล้วนะครับ ง่ายๆนะครับแล้วก็ ทำการคีบนะครับ คีบไปเลยนะครับ แล้วมันก็จะอ่านค่ามานะครับ แล้วก็ เลือกหานะครับแต่เราต้องมีตัววัด CCA นะครับลูกนี้นะครับผมเลือกมานะครับ วนอยู่ที่ 12.9 นะครับ 12.97 โวลต์นะครับ ถือว่าแบตดีมากเลยครับแล้วก็มาดูค่า CCA เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบต กึ่งน้ำนะครับแบตแห้งกึ่งน้ำนะครับเราก็กดเลือกตัว3นะครับ ตัวแรกเป็นแบตน้ำนะครับตัว2เป็นแบตแห้งนะครับอันนี้กึ่งน้ำนะครับอันนี้ก็พวกเจลอะไรก็ไม่ค่อยมีนะครับร้านแบตทั่วไป เราก็เลือกตัวที่3นะครับ กดมาตัวที่3นะครับ แล้วก็กดโอเคเลยนะครับ ครับ CCA นะครับเราก็กด โอเคไปเรื่อยๆนะครับ กดจะ test นะครับเห็นครับทำการ test แล้วนะครับ เลือกมานะครับนี่ครับอยู่ที่305 CCA นะครับ แบตก็ 12.97 นะครับ ผมจะเอามาทำการฟื้นฟูนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับผมจะทำการฟื้นฟูดูนะครับ2ลูกนี้นะครับแต่ลูกนี้นะครับ น่าจะผ่านนะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกลูกหนึ่งนะครับ ครับ เราวัดดูอีกลูกหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูสเปคข้าง อย่างอื่นกันนะครับ ครับอีกลูกหนึ่งนะครับ ลูกนี้นะครับ 13.5 เลยนะครับ ครับแบตลูกนี้75 แอมป์นะครับอันนี้ลูกนี้85 แอมป์นะครับ แล้วก็มาดูค่า CCA กันก่อนนะครับ ครับอันนี้เป็นแบตน้ำนะครับก็กดโอเคเลยนะครับ CCA ครับ นะครับ อยู่ที่400นะครับ ถือว่าสตาร์ทรถยนต์ติดนะครับแต่ว่า สำหรับการสตาร์ทรถยนต์นะครับก็ไม่แนะนำนะครับว่าแบตอาจจะเสียได้นะครับอันนี้ผมจะมาใช้แค่งานโซลาร์เซลล์นะครับ เดี๋ยวเรามาดู รอบข้างนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ แบตที่ดีนะครับ ขออนุญาตถอดกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับ อันนี้จะมีตาแมวให้ดูนะครับ อาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับนี่ครับ จะเป็นสีฟ้านะครับแสดงว่ายังมีไฟอยู่นะครับ รอบข้างแบตเตอรี่นะครับ อีกลูกหนึ่งนะครับ อีกลูกหนึ่งก็จะมีนะครับ ครับกล้องอาจจะไม่ค่อยโฟกัสนะครับ ครับ มันเป็นฟ้าแดงอยู่ครับ มีถือดีนะครับ แล้วก็ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นแบตแห้งกึ่งน้ำนะครับเขาจะติดนี้ไว้นะครับ แล้วก็ทำการเปิดเติมน้ำนะครับ เดี๋ยว คลิปต่อไปนะครับ ผมจะมาอธิบายการฟื้นฟูนะครับ ครับ อันนี้ก็เราก็มาดูที่ขั้วนะครับ ขั้วตัวนี้นะครับขั้วแบตนะครับใช้ได้นะครับ ตัวนี้เหมือนจะเพิ่งถอดมานะครับ ไฟถือว่าตัวนี้ดีนะครับ ด้านข้างนะครับ ดูด้านข้างนะครับ บวมหรือเปล่านะครับนะครับ ด้านข้างนะครับ ดูที่ด้านข้างนะครับ สังเกตอันนี้ก็บวมนิดๆนะครับ ถือว่าไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเอามาใช้ในงานโซล่าเซลล์นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ครับ ก็รุ่นนี้จะดูแผ่นธาตุข้างในไม่ได้นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูอีกลูกหนึ่งนะครับ ลูกนี้จะเป็น 85 แอมป์นะครับ นะครับ เป็นของฮิตาชินะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็ไม่ค่อยบวมนะครับ ขั้วแบตเตอรี่นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ นะครับขั้วสองขั้วโอเคนะครับ ด้านข้างไม่บวมนะครับ ครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำการฟื้นฟูดูนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ